อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ตรงหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆยกยกเรา
ลงไปและสรรเสริญ นามพระเยซูแห่งนาซาเรตลุกขึ้นลุกขึ้นและเดิน เดินไปและลงไปและสรรเสริญ เดินไปและลงไปและสรรเสริญ นามพระเยซูแห่งนาซาเรตลุกขึ้นลุกขึ้นและเดิน ลุกขึ้นลุกขึ้นและเดิน ลุกขึ้น ลุกขึ้น และ เดิน
ในในวันนี้ครูอยากจะมาพูดถึงเรื่อง อารมณ์ กับการเติบโตฝ่ายวิญญาณ เราเอาอะไรเป็นตัววัดนะคะ เราเอาการแสดงออกทางอารมณ์เนี่ยเป็นตัววัดนะคะ ว่าสุขภาพทางอารมณ์เนี่ยเป็นตัวชี้วัดระดับฝ่ายจิตวิญญาณได้นะคะความกลัวนะคะความกลัวนี่เป็นอารมณ์ที่เอ่อดึงดึงเราให้ ให้ตกต่ำได้แล้วก็ให้เกิด ภาวะ ในแง่ลบได้นะคะแน่นอนว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีความกลัว แต่มันก็มีความกลัวในระดับปกติกับระดับระดับที่มันไร้เหตุผลนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าถึงพูดว่าอย่ากลัวเลยเนี่ย ถึงสามร้อยหกสิบห้าครั้งเท่ากับจำนวนวันเลย นะคะแสดงว่าความความกลัวเนี่ยเป็นอารมณ์ ด้านลบในระดับที่ต่ำสุดเลยนะคะ นะคะพระเจ้า ถึงพยายามเตือนเราและก็ช่วยเรานะว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยนะคะถึงสามร้อยหกสิบห้าครั้งก็คือทุกวันเลยนะคะเหมือนพระเจ้าก็บอกเราปลอบเรา ทุกวันเลยว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยนะคะในในเนหมีบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อสี่นะคะ เนหมีนี่ก็ซึมเศร้านะเนเนหมีเนี่ยปรนนิบัติกษัตริย์ เอ่อกษัตริย์ต้องถามเนหมีว่า เอ่อ ทำไมมีอาการซึมเศร้าขนาดนี้เกิดอะไรขึ้น เนหมีเนี่ยก็บอกกษัตริย์นะคะว่า อ๋อเขาได้ข่าวว่ากำแพงเมือง เยรูซาเล็มบ้านเกิดเมืองนอนของเขาวันมันพัง เนี่ย และพระเจ้าเนี่ยสถิตอยู่กับเนหมีพระเจ้าเนี่ย นะคะมีวิธีการช่วยนะคะในเดือนนิสานปีที่ยี่สิบแห่งรัชกาลกษัตริย์อาราธาเซซิสข้าพเจ้ากำลังถวายเหล้าองุ่นแด่กษัตริย์ข้าพเจ้าไม่เคยเศร้าหมองเวลาอยู่หน้าที่ประทับมาก่อนเลยกษัตริย์จึงตรัสถามว่าทำไมเจ้าจึงหน้าตาเศร้าหมองนักในเมื่อไม่ได้เจ็บป่วยอะไรคงไม่มีอะไรนอกจากจะทุกข์ใจข้าพเจ้าตกใจกลัวอย่างมากแต่ก็ทูลว่าขอจงทรงพระเจริญข้าพระองค์อดเศร้าหมองไม่ได้เนื่องจากเมืองที่ฝังศพบรรพบุรุษของข้าพระบาทตกอยู่ในสภาพปรักหักพังประตูเมืองก็ถูกเผาวอดวาย ข้อที่สี่กษัตริย์ตรัสว่าเจ้าต้องการสิ่งใด นะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระเจ้าตรัสว่าอย่ากลัวเลยเราอยู่กับเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วพระเจ้าอยู่กับเราจริงๆเหมือนอย่างที่พระเจ้าอยู่กับเนหมีนะคะผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคือผู้ที่ พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาและก็กับอุปสรรคนะคะต้องเป็น คนที่แกร่ง คนที่กล้าคนที่กระตือรือร้น แล้วก็จะต้องเป็นคนที่มีชีวิตชีวาด้วย นะคะก้าวผ่านเรื่องลบนะคะเรื่องความไม่สมบูรณ์ของชีวิตไม่มีใครสมบูรณ์นะคะอันที่สองคือ เปิดรับ ความเจ็บปวดและปัญหาความขัดแย้ง ได้นะคะเปิดมันเลยนะเปิดรับเลยนะคะ แล้วก็ใคร่ครวญนะทบทวนว่า มันจะให้ผลดีได้ยังไงกับเรื่องนี้ ไม่ใช่เพื่อให้มันแตกสลายเพื่อให้มันเพื่อ แบบเฮ้ย เธออยู่กับฉันไม่ได้แล้วนุเออมันไม่ใช่ เวลามีเรื่องขัดแย้งเนี่ยครูบอกรู้เลยคุย มาคุยอย่างนี้ เพื่อที่อะไร เพื่อแก้ปัญหาแล้วก็เดินเดินต่อทำงานต่อใช่ไหม เพื่อให้มันเป็นบวกให้ได้แล้วแล้วเราขอบคุณพระเจ้าที่ มีปัญหาไม่ใช่ขัดแย้งแล้วก็แตกหักแต่ขัดแย้งเพื่อที่จะ ไปด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้นะคะเพื่อที่จะกลายเป็นพลังนะคะพลังที่แข็งแกร่ง ร่วมมือกันนะคะเป็นพลังนะคะข้อที่สาม จดจ่อ ในตัวตนที่เราต้องการนะคะพระคัมภีร์บอกว่าอะไรจงขอแล้วจะได้นะคะ ฝึกฝึกให้จดจำภาพที่เราต้องการไว้นะคะ เช่น โอ้ยเราอะเป็นคนที่แบบแย่มากเลยเราขี้หงุดหงิดมากเลยเออ เราขี้หงุดหงิดมากเราก็ยอมรับเลยจดจ่อว่าโอ้ยเราเป็นคนแย่มากเลยโอ้ยขี้ เขาเรียกว่าวิบอะภาษาใต้ ขึ้นง่ายๆอ่ะ ปรี๊ดเนี่ยเป็นคนปรี๊ดเนี่ยเป็นคนอย่างนี้ เราก็เอามานั่งคิดจดจ่อจดจ่อกับตัวเองอ่ะเฮ้ยเราเป็นคนที่ปรี๊ดว่ะ เราต้องรู้จักตัวเราเองนะคะ แล้วเราก็ต้องสร้างสร้างอะไร พฤติกรรม เชิงบวกให้ได้ ในหลักของ ศาสนศาสตร์นะคะ การกระทำใดๆก็ตาม มันอยู่ที่การตัดสินใจ นะคะที่จะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดสินใจที่จะทำที่จะประพฤติในเชิงบวก ทุกวัน นะคะ เราต้อง ตัดสินใจตั้งแต่เริ่มตื่นตอนเช้าเลยว่าฉันจะทำความดีฉันจะไม่โกรธง่าย ฉันจะควบคุมอารมณ์ฉันให้ได้ ฉันจะ ไม่โกงคน ฉันจะไม่เอาเปรียบคน ฉันจะ ไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยม ครูเชื่อว่าทุกคนรู้จักคำว่าเล่ห์เหลี่ยม และก็มนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบ ใช้เล่ห์เหลี่ยมมากที่สุดและก็ชอบหลุด คำพูดโกหกนิดๆเหลี่ยมไงเขาเรียกคนเหลี่ยมจัดเพื่อพลิก สถานการณ์เพื่อที่จะช่วยตัวเองให้รอดจากอะไรสักอย่าง ครูตัดสินใจว่า ครูจะไม่ ทำอย่างนั้น จะเป็นตัวของตัวเอง โกรธก็บอกว่าโกรธไม่พอใจก็จะบอกว่าไม่พอใจ ดีกว่าใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้ภาษาท่าทาง นะคะในภาวะวิกฤตทางอารมณ์เนี่ยภาษากายจะเปลี่ยนอารมณ์เราได้ นะคะจริงไหม ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยบอกว่าอะไร สรรเสริญพระเจ้าด้วยการเต้นรำ กษัตริย์ดาวิดนะคะ บอกว่าจงสรรเสริญพระเจ้าด้วย ด้วยการเต้นรำ ใช่ไหมคะ ใจเอ๋ยทำไมถึงเศร้า จงลุกขึ้นเถิดกษัตริย์ดาวิดยังปลุกตัวเองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาษากายสามารถเปลี่ยนอารมณ์เราได้ ถ้าวันนี้เราอารมณ์เศร้าหมอง เราอารมณ์แบบไม่อยาก คบใคร
โลกส่วนตัวสูง
โลกส่วนตัว
เออเขาเป็นศัพท์ของคนยุคนี้ฉันเป็นคนโลกส่วนตัวสูง นะคุณคุณจะเรียกว่าอะไรก็ตามไม่อย่างนั้นแล้วเราไม่ถ้าเราคิดบอกตัวเองอย่างนี้ตลอดเวลาเราหมดโอกาสที่จะสำแดงความรักเราหมดโอกาสที่จะใช้ของประทานร่วมกัน นะคะในการแชร์ชีวิตนะพระเยซูเนี่ย พระเยซูเป็นบุคคลที่มีอารมณ์เศร้านะ แต่พระองค์ไม่เป็นคนเก็บตัวพระองค์ไม่เป็นคนโลกส่วนตัวสูงพระองค์อยู่กับสาวก พระองค์ อยู่กับประชาชนพระองค์อยู่กับเด็กพระองค์อยู่กับคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะทำให้ นิมิตทำให้พระมหาบัญชาของพระเจ้าสำเร็จ นะคะพระพระองค์สามารถที่จะใช้ของประทานทั้งหมดเนี่ย ได้ นะคะไม่มีใครใช้ของประทานสำหรับตัวเอง ของประทานที่ท่านมี ใช้กับคนอื่นนะไม่ใช่ใช้กับตัวเองเช่นสำแดงความรัก คุณจะสำแดงความรักให้ตัวเองเหรอ ของประทานในเรื่องความเมตตาคุณจะสำแดงให้ตัวเองเหรอ เอ่อของประทานแห่งการเผยพระวจนะ ของประทานแห่งการอะไรอธิษฐานของประทานแห่งการนมัสการของแห่งของประทานแห่งการเผยแพร่ข่าวประเสริฐของประทานแห่งการเป็นครูของประทานแห่งการขับผีของประทานเยอะแยะไปหมดยี่สิบสามของประทาน ไม่มีสำหรับใช้ส่วนตัวเลย นะคะใช้สำหรับ คนอื่นโอเควันนี้นะคะ ให้เราเพิ่มพื้นที่ ความ ชื่นชมยินดีให้กับชีวิตตัวเองนะคะใช้ชีวิตด้วยความชื่นชมยินดีนะคะ ใช้ข้อที่ข้อสุดท้ายที่ครูพูดก็คือใช้ภาษาใช้ภาษาท่าทางให้ให้มัน แก้วิกฤตอารมณ์ภาษากายเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์ได้เช่นถ้าเศร้า ฉันยิ้ม ถ้าโกรธ ฉันบอกคุณว่าโกรธและฉันก็สามารถที่จะพูดคุยกับคุณได้และฉันสามารถที่จะกอดคุณได้ ฉัน เครียด ฉันสามารถร้องเพลงได้ ฉันเศร้าฉันสามารถร้องเพลงได้ นะคะ กษัตริย์ดาวิดเนี่ยใช้วิธีนี้ตลอดเวลา กษัตริย์ดาวิดเศร้ากษัตริย์ดาวิดเต้นรำกษัตริย์ดาวิดเศร้ากษัตริย์ดาวิดสรรเสริญพระเจ้าทำ ปรับอารมณ์ เพื่อ ก้าวเข้าสู่การเติบโตฝ่ายวิญญาณที่จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะฮะ นะฮะ เอเมน โอเคได้รับจะได้รับประโยชน์บ้างไหมคะ
ก็ ท่าทางการแสดงออกเป็นเป็นตัวที่ มันสำคัญมากนะครับอย่างเช่นเวลาเราเจอ สถานการณ์ที่ทำให้เราหงุดหงิด ทำให้เราอารมณ์เสียนะครับสังเกตง่ายๆถ้าถ้าถ้าเรายังไม่เติบโตหรือเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะเราก็หลุดบ่อยนะครับเจอข้างบ้านด่ามานะครับ ไม่ถึงวิหนึ่งนะครับด่าสวนนะครับหรือไม่ก็ นะครับเจอ อาจจะเป็นเพื่อนพูดพูดไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แต่เราไม่ไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับเราก็ สามารถมันแสดงออกทาง ใบหน้าสายตาชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มันเป็นเรื่องสำคัญที่ หลายอย่างแม้กระทั่งคำพูดเนี่ย นะครับมันก็บอกบอกบอกได้เหมือนกันว่า เรา เราดีไม่ดีนะครับ มีมารยาทไม่มีมารยาท ตัวเราเองเราก็ต้องต้องสำรวจท่าทีในการในการพูดกับคนอื่นในการประกาศกับคนอื่นมันเป็นเรื่องสำคัญลองบอกได้ว่าโตไม่โตครับ ก็ก็เสริมแค่นี้ครับ
Peekaboo.